สวัสดีทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโรด Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเดินทาง นะครับผมมาที่วัดป่านะครับท่านผู้ชมครับผม เพื่อจะมาหาหลวงตานะครับผมวันนี้นะครับผม วันนี้ผมได้ทำนะครับผมแต่งของนะครับผมดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็วันนี้นะครับผมจะ มาส่องเหรียญโบราณนะครับผมท่านผู้ชมครับส่องตัวเลขเหรียญโบราณกับหลวงตาวัดป่านะครับผมใครที่จำได้ นะครับท่านผู้ชมครับหลวงตาแม่นสุดๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะครับผมงวดที่แล้วก็ นะครับผม เคยมาทำพิธีขอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็น ครั้งที่2ที่3แล้วนะครับท่านผู้ชมครับมาวันนี้นะครับผมเราจะมาตามต่องวดประจำวันที่16มีนาคม2567นะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมชมกันอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ กด คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อว่าชมกันอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมครับภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภนะครับผมตอนนี้หลวงตากำลังทำพิธี อาจจะเตรียมของให้อยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา จะเข้าไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับผมเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทางช่องแฟนเพจนะครับผม บ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นวัดป่านะครับท่านผู้ชม มืดไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาขอกับภูมิเจ้าที่นะครับผมอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับท่านผู้ชม เราเข้าไปหาหลวงตาด้วยกันนะครับ
บ่มีหมองเดียวได้นั่งเลย แล้วเก่าออกเป็นตัวเลขเลยไหม แล้วมันเราเห็นประมาณตี 2เอาผู้เดียว เก่าเป็นแล้วจะเริ่มต้นแล้ว
มาสักครั้งหลวงตา
ว่าอยู่หลายคนอยู่ไหน ว่ามันธรรมดาแต่กุมารตัวนี้
ที่ไปที่แจกที่พระนำแต่ว่า
ไม่เรื่อง
ออกเจ้าลืมซื้อมาเลย
ยกขันให้หลวงตาบ่
เอาดอกไม้บ่หลวงตาใส่แจกันเนาะ
เอาไม้ใส่แจกัน สาธุ สาธุ เดี๋ยว จำนี่ละหลวงตาได้แมงมันสิมา ได้ดอก ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับผม อธิษฐานนำกันเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาขอตัวเลขมงคลนะครับผม กับเลขเหรียญโบราณกับหลวงตานะครับผม แล้วก็กุมารทองนะครับ
อ๋อ
สาธุ
บ่ได้
สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหม่องนี้ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่า ครับ องค์กุมารทอง ภูมิวัดภูมิวา มื้อนี้ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด แล้วก็วีสุภาพร เดินทางมาหาหลวงตาวัดป่ามื้อนี้ เพื่อสิมาขอตัวเลขมงคล เอาเทียนไหล ไปฝาก FC เพื่อเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 ก็ให้เปิดป่องเปิดทางเด้อ รับฮู้รับทราบได้มื้อนี้ FC ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะ ให้ได้ตัวเลขมงคล สามตัวตรง สองตัวตรงๆ สาธุ ถึงบ่ กี่เทียนไหลเลยมื้อนี้ กี่สิออกอีหลีบ่ หลวงตาขันนี่ล่ะ ยกให้หลวงตาบ่
เออ เอามาพี้ เอายกมาให้หลวงปู่
แล้วต้นน้ำเปล่าหลวงตา
น้ำเปล่าว่างหั้นละ ถวายน้ำเปล่าต้นขันน่ะ ยกมาให้หลวงปู่ โอ้ย
เราจะมาขอตัวเลขนะครับผม ตัวนี้คือขันน้ำมนต์หลวงตานะครับผม จะทำพิธีขอตัวเลขกับกุมารทองนะครับผม ของหลวงตานะครับผม ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพิ่นชื่อย่าหยังก็ครับหลวงตาที่อยู่นี่
ขอเจริญพร บ่าวศักดิ์คักเอาโลด ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภจากสถานที่ กับ คุณพ่อ มีแม่จิม บ้านสิบบันซาหาบันลือเพิ่นก็ว่า ให้โชคให้ลาภผู้ใดมาขอก็เพิ่นก็ให้ทุกผู้ทุกคน ฉะนั้นมือนี้ หลวงปู่ก็ได้รับขันดอกไม้จากบ่าวศักดิ์คักเอาโลด ขอ นำแม่คุณพ่อทำมีคุณแม่จิม ผู้ปกปักรักษาสถานที่นี้ ฉะนั้นก็ขอ บอกกล่าว คุณแม่ ขอบูชา อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าฐานผู้ปกปักรักษาคุ้มครองสถานที่นี้
ดับไฟรถ ปิดไฟรถเนี่ย สาธุครับสาธุ
จงรับขันดอกไม้จาก บ่าวศักดิ์คักเอาโลด เปิ้นมีความภูมิใจและติดใจกับ เจ้าที่เจ้าฐานกับ เจ้าแม่ ผู้วิเศษเพิ่นได้ย้อนมาขอนิมนต์หลวงปู่ ฉะนั้นหลวงปู่ก็จะได้บอก อัน คุณแม่โอ้ดอกไม้สวยงาม มีแจกันอย่างสวย แล้วก็มีหมากมีผู้ มีหวานมีหญ้ามีหมากมีผู้ ดอกไม้พวงมาลัย ให้คุณแม่คุณพ่อผู้ปกป้องคุ้มครองณสถานที่นี้ มาขอโศกขอลาภ ขอเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่ 16
16 มีนาคม
มีนาเนาะ
ครับผมมีนาคม
สาธุ ไก่ ขอพวงอะไรอย่างสวยอย่างงาม โอ้สุดยอดเลย
แต่งให้ของให้งามเนาะหลวงตาเนาะสิได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
แต่งให้งามแห้งขอให้ถือคันถือบรรลุนเพิ่นสิมีของมาสินมาไหว้
ครับ
กับแม่ มีผลหมากรากไม้
น้ำ เพิ่นหิวบ่
น้ำหิวหรือว่าแม่เฮาเอา มีผลหมากรากไม้หมากส้มหมาก หวานมีทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสิเอานำมามอบถวายให้ ถ้าถูกงวดนี้เพิ่นจะเอามาเลี้ยงมี
ครับ
ผลไม้เก้าอย่าง
สาธุสาธุครับ FC
มีหมากส้มหมากหวานมีกล้วยมี
สวัสดีคุณไลซับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาถวายให้
เสกสรร FC จากภูเก็ต
เจ้าที่เจ้าฐานให้คุณแม่
ภาพเสียงชัดไหมครับผมภาพเสียงชัดกดหนึ่งด้วยนะครับ
ฉะนั้นหลวงปู่ก็ได้รับขันดอกไม้จากบ่าว ซักแล้ว ก็คงจะขีนบ่ได้ฉะนั้นก็จึงได้ จะขอ กับ เจ้าแม่ ผู้คุ้มครองผู้ดูแล วัดว่าศาสนาที่นี่
ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ทุกท่าน ต้นบุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ขอบคุณครับ พี่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC
สักเคกาเมจะรูเปคิลิสิขาลตาเตจันตลิเควิมาเนทิเปละเทจคาเมตลุวนาขาเน เคหวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพานาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีลวจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา สาธุอุกาสะขออาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้ง16สันฟ้าสุละไลตลอดลงมาจนถึงภูเขาเล่ากา ภูมิสถานวัดวาลามศาสนาผู้พาป่าใหม่แห่งนี้ ล้วนมีแต่ตนดีวิเศษจงลงมาปกปักรักษายังภัยภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกขอขันธสันดานแห่งข้าพระเจ้าจะทำกิจสิ่งใดๆอย่าได้ขัดข้องในพระทัยให้ได้สมหวังความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าและคุณ พอมีคุณแม่จิมผู้ปกป้องคุ้มครอง วัดนี้ดูแลมาในหลายฝ่าหลายปี มีคนเล่าลือ เรื่องโชคลาภ ก็คงจะ คุณแม่คงจะบ่ผิด บ่ปิดบ่บังคงจะปล่อยให้ งวดแล้วมานี่ก็ ถือแต่เลขวิ่งเลขเจ็ด นอกนั้นเพิ่นก็แปลบ่ได้งวดนี้อย่าให้แปลให้เป็นโตงามๆสาธุ กะขออาราธนา เชิญ กุมารลูกพ่อ ที่มาอยู่น้ำพ่อก็ได้20 ปีแล้ว ก็บ่เคยขอจักเถื่อมีแต่ฝันเห็นฉะนั้นมือนี้สิขอกับกุมารลูกพ่อ สาธุ เอหิ กุมา เอหิกุมารีปิยังมะมะ ปุตตัง วสยาติเจ้ารักเจ้ายมกุมารทองจงมาเอหิมามามานิมามากุมาลังนะกุมาลี อุติอุนิอิติพุทธัสสะ เอหิกุมา เอหิกุมารีปิยังมะมะ ปุตตังวสยาติเจ้ารักเจ้ายมกุมารทองจงมาเอหิมะมะมามา นิมามากุมาลังนะกุมารีนังอุติอุนิอิติพุทธัสสะ เอหิกุมา
อะไรครับหลวงตา
เลขตัวเดียวเราเป็นศูนย์ ขอศูนย์ว่าให้มีศูนย์เลย
ขอว่าให้มีศูนย์ โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับผมกุมารทองนะครับผมให้แล้วนะครับผม ตัวแรกเป็นเลขศูนย์
ขอว่าให้มีศูนย์
หลวงตาบอกว่าขอให้มีศูนย์นะครับท่านผู้ชมได้ศูนย์อีหลีนะครับท่านผู้ชม
ก็ได้ศูนย์
นะครับกุมารหลวงตา
สวดสามเถือเอาสามโตสวดเทียละโต
ตัวทีละตัวนะหลวงตาเนาะ
จ้ะ
ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เด้อ FC ทุกท่านสาธุสาธุนะครับผม
สวดเทียละโต
พิมพ์สาธุไว้เลยแล้วเราจะรอตัวเลขมงคลกับหลวงตานะครับตอนนี้ได้แล้วครับผม
ใส่มาแล้วศูนย์หลวงปู่ขอศูนย์
หลักหน่วยได้เป็นเลขศูนย์แล้วนะครับผม
ศูนย์
สาธุสาธุนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะผม FC นะครับผมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเป็นการสวด ขอตัวเลขนะครับผมของหลวงตาขอกับกุมารทองนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมบอกว่าเป็นเหรียญโบราณนะไม่ใช่นะครับ FC นะเป็นกุมารทองโบราณของหลวงตานะครับผม สาธุสาธุครับ
เนี่ย อติวะเม อังคุลิมาละกังขันธโมละปาลิตัญจะอาดานาดิยสุตกังอกเจทนังอาสิเสสาปากาลชันทิตาสินานาวรสังยุตตาสตปะกลังกตวัตปิตาทิสันสาตาพาหิลัตุปัตถวะเสสาวินายังยันตุอานันตสีนเตสสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลติ อิติปิโสภควานะชาลิติสิมภลีจะมหาเทโลสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุมามาวัฏฐมามาภลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพสนาพหุสนาภวันตุเม พุทโธชยะเมตตาสิมภลีจะมหาเทโลลาภะลาพังภวันตุเม ขอนมัสการพระศรีวลีเถระเจ้าผู้ทรงเป็นเลิศในทางลาภสักการะ พระองค์ทรงมีศักดาฤทธานุภาพที่จะอุปมามิได้ พระมหาเถรศรีวลีเสด็จไปอยู่ยังสถานที่แห่งใดๆเทพยดาและมนุษย์ย่อมมาบูชามิได้ขาดในสถานที่นั้นทุกแห่งขอเดชะบารมีพระศรีวลีเถระเจ้าจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระเจ้าในการระบัดนี้เดี๋ยวนี้เถิดณพระขันแก้วแผ้วทางพระนิพพานศีลมรรคญาณทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี ไมตรีเมตตากรุณาทิตาเบขาพระคุณสัมปันโนอรหัตตผลวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวหมวิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวหมวิระทโยวิระโคนยัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวโหม ขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุขขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากทุกข์ขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากเวร
สาธุสาธุครับ
ขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากอุปสรรครักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลและนานเทอญ คือยังเขามีไฟอยู่คือเขาบ่เสียบแน่นอน นี่ดิ
ชัดเจน สาธุสาธุครับ FC ตัวสุดท้ายมาแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วสวยงาม
รางวัล
ต่อก่อนรางวัลที่หนึ่งออกมาแล้ว
ที่หนึ่ง ออกมาแล้วนะครับผม
ออกมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
สาธุสาธุแชร์รัวๆกันไปนะครับ
เดี๋ยวสิต่อตัว
FC โอ้ตัวเลขอย่างงามเลยนะครับผมท่านผู้ชม
สวยงามมากๆเลย ไหลบ่ดีเว้ย พอให้
รางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับผมตอนนี้ได้ตัวเลขแล้วนะครับ FC นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้หลวงตา ทำพิธี ต่อตัวเลขนะครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่พงกรนะครับผมพี่เปาเปานะครับ ได้เลขอะไรพี่อินทนาเดี๋ยวรอสรุปตัวเลขนะครับท่านผู้ชม เป็นการทำพิธีขอตัวเลขกับกุมารทองหลวงตาวัดป่านะครับท่านผู้ชมครับแม่นสุดๆนะครับผมแนวทางงวดนี้ครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ2ตัวได้แล้วเหลือรางวัลใหญ่ นะครับท่านผู้ชมครับ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เด้อใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผม แชร์รัวๆกันไปใครที่แชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วสวยงามมาโลด สวยงามปันแตง
สวยงามนะหลวงตาเนาะ
สวยงาม สวยงามสวยงาม
โอ้คือเลขงามเถอะครับ นะครับผม FC ใครเห็นตัวเลขแล้วนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อเห็นเลขตัวไหน นะครับผม
เทียนหน่อยทีละตัวนี้
สาธุสาธุ
ตัวนี้เป็นเทียนหน่อย
ครับผม
ฮะ
ตัวใดเนาะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับผม FC
เบิ่งคักๆเบิ่งเด้อ
เบิ่งคักๆเบิ่งครับ
เอาไปให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งคักๆแปลให้ถูก
ครับ
แปลให้ ลงโตโลด
เอาใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมพี่ก๊อฟเห็นเป็น970 972นะครับผม พี่ตะวันนะครับรอดูสาธุสาธุดูใกล้ๆเลยนะครับผม FC พิมพ์ใต้คลิปด้วยนะครับผม พิมพ์เลยพิมพ์เลยนะครับผมใครเห็นเป็นตัวไหนก็พิมพ์เลยนะครับ672นะครับ972 672ใครเห็นแล้วก็สาธุสาธุนะครับ FC สาธุสาธุ
เขียนไว้อย่างดีเลยนะฝัน
ครับผม
นะจะเล่าความฝันสายตาหลวงปู่อันนี้
ครับผม
มันจะเป็น05ข้างล่าง สองโต
ข้างล่าง 2ตัว
05
05นะครับผมท่านผู้ชม
ข้างบนมันจะเป็น972
ข้างบนเป็น972นะครับผมเลขล่าง
972ข้างบน
05นะครับท่านผู้ชม
ข้างล่าง05
ครับ
ก็คงจะมีแค่นี้ล่ะจัง
ครับผม
ให้ FC
โอ้ย
ที่เลขวิ่งบ่ อันเลขวิ่งนี่ เลขวิ่งนี่วิ่ง 4ล่อง7หรือวิ่ง7วิ่ง7
ครับผม หลวงตาแปลเป็น972นะครับผมแล้วก็05นะครับ9กับ6เป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เลขวิ่งเอาตัวขอที่แรกดีกว่า วิ่งศูนย์ซะ
วิ่งศูนย์
เพราะว่าขอศูนย์มันได้ศูนย์เลยนะ
ครับผมแม่นครับหลวงตา
เอาวิ่งศูนย์ตัวแรก
เด้อครับ FC นะครับผม
บ่เป็นหยัง
โอ้เลขเขียนได้สวยมากเลยนะครับผม
เพราะว่าขอศูนย์ว่าขอให้มีศูนย์นะ
จ้ะก็ออก
จะออกศูนย์เลยนะ มันแต่น้ำสายตามันจะเป็น05
ครับ05กับ972เนาะหลวงตาเนาะ
มันจะเป็น05แต่ต่อให้ เพื่อเป็น ให้ญาติโยมเขาจะมาเบิ่งมืออื่น เขาก็ถือกันอยู่วันหนึ่งเขามาเบิ่ง
เก่าเรื่องห้าเลย คือเป็นตัวอย่าง
โอเลงงามแห้งนะครับผมแม่นครับผมได้50นะครับผม โอ้ย05
หาศูนย์ก็ขัด
05 50
ขอศูนย์
วิ่งศูนย์เลยเขาบอกอย่างนี้ครับ
วิ่งศูนย์
ครับ เดี๋ยวผมสรุปตัวเลขนะครับเนาะ FC นะครับผมวันนี้นะครับผมการทำพิธีขอตัวเลขกับกุมารนะครับผมกุมารทองหลวงตาวัดป่านะครับท่านผู้ชม
กุมารทองเนี่ย
นี่เด้อครับตัวเลข ล่าง05นะครับผมบน972นะครับผมหรือว่า672ก็ได้นะครับท่านผู้ชมกันไว้ในเด้อนะครับผม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับแต่หลวงตาฟันให้เป็น972นะครับท่านผู้ชมครับแนวทางเด้อนะครับผมแล้วก็วิ่ง0นะครับหลวงตาว่าให้วิ่ง0นะครับผมแต่7ก็เผื่อไว้นะครับท่านผู้ชม1ไป 16 มีนาคม
พอขอศูนย์ พอขอศูนย์ก็ได้ศูนย์นะถ้าต้องวิ่งศูนย์
ครับผม ก็ต้องวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์นี่
ครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะครับ
วิ่งศูนย์เป็นรางเลยพอขอศูนย์ราง
2567 นะครับ สาธุสาธุเด้อ FC
เอาวิ่งให้เขาวิ่ง รางไปโหลดเด้อวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์นี่วิ่งล่างมั้ยครับหลวงตา
วิ่งรางพอเราขอรางนะ
ครับผม
ขอราง ขอล่างวิ่งศูนย์แล้วขอล่าง
สาธุสาธุสาธุ สำหรับแนวทางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับผมแต่อย่าลืมกดติดตามนะครับ FC ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อผมได้ไปทำแต่ทำที่ไหนก็จะได้เห็นอัตโนมัติเลยนะครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับผมเดี๋ยว มีโปรแกรมอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีครับผม16มีนาคมเจอกันนะครับผมเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ